อย่าหยุดร้อง อะไรอะไรเออเฮือ วิ่งไปวิ่งไปเดิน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 เอ้ยเจ้าเออเออนี่ทีทีเออ เออ โอ้ยโอ้ยขาว เออเอาไม้มาฟาด เออ มุดเข้ามามุดเข้ามามุดเข้ามาเอ้ยมันเดินยากจัง อุ้ยติดหน้าเอ้ยติดเอ้ยโอ้เขียวขอบคุณ เอ้ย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  ไอ้เอ้ยนี่เลย เอ้ยตังตก หลบไปหลบไป โอ้โหโหโห ของเอาไม้ฟาดกู อู้ เฮ้ยลุกขึ้นดิลุกขึ้น อู้อู้อู้เออ ดูเดินดิอย่างกันลื่นอะไรบางอย่าง เอ้ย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 รอด้วยรอด้วยจะไปไหนเอ้ย ไอ้ขาวเนี่ยขาว อู้อู้อู้ ลุกขึ้นมาเพื่อน เออนั่นแหละวิ่งไปควักแม่งไปควักแม่งเออเออเออต๊อบต๊อบต๊อบ ลุกขึ้นมาโอ้ยโอ้ยอ๋อถีบถีบพี่ถีบอะไรอะไรเอ้ยมีคนล่วง อะไรอะไร เออละลาย นี่เออถีบถีบเฮ้ยขาตรง พลิกตัว เฮ้ยยุบปุ๊บปุ๊บขึ้นมา อู้อู้อะไรเออผักผักผักเยอะแยะ ทืนทืน ปั๊บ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 ค่อยๆยังค่อยๆยังค่อยๆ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 รองเท้าไม่ดีรองเท้าแพงรองเท้ากัดตีนอะไรอุ้ยอุ้ยมือประสานอู้ อู้ อู้ไอ้เขียวด้านหลังทำอะไร อะไรอะไรยายาอะไร ผัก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 อุ้ยตีน อะไรวิ่งมา วิ่งมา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 ผักแม่งอู้อู้ อุ้ยอู้อู้ มาดู เราต้องกล้อง เกมใหม่โหลดใหม่ เมื่อเย็นเมื่อกี้ เกมนี้โหลดง่ายมาก เลยเป็นเกมที่พี่เบย์พี่เอ๋เขาเล่นกันหนุกหนาน อะไรอะไรอะไร <coughs> หาโหลดได้ครับง่ายๆ อู้อู้ อู้อู้อะไรอะไรอู้ เมื่อไหร่จะผลักมันตกเนี่ย เฮ้ยเราจะตกเองสักงั้นเอ้ยอย่ามาอย่าอย่า เออมา เฮ้ยก้มลบฟุบเฮ้ย ตกซะเองเอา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 คุณเอาไงเอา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  เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหรอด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  ไม่โอ้เสียงเพิ่งมาอีกแล้ว หัวหน้าทีมพุ่งไปก่อนเลย ผลักหัวหน้าทีมครับ โอ้ครั้งนี้เราถูกชะตากับไอ้เขียว มาเลยเขียวสู้กันเนี่ยเอาตีนยันหน้าเลยเอาตีนถีบหน้าเลยไอ้แม่งลุกเออถีบหน้า อู้ เฮ้ยเพื่อนลุกมา เฮ้ยอย่ามาผลักกูอย่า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 วิ่งวิ่งวิ่งวุบวุบตัวละลายนี่ถีบขา ฮ่าฮ่าอู้ อู้ อู้หู อู้อู้มาดิมาดิเอ้ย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  เย้ สองคนนั้นล่วงเองครับ เหลือเราสองคนแล้วล่ะเพื่อนเอาวันดิอะไรอู้อู้สกัดขา อุ้ยมันจะล่วงแล้ว อุ้ยโอ้โหตูดแม่งแข็งมาก ฉันเราแทบปิ้ว เอ้ยเอ้ยเย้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 เอ้ยจะวนกันทำไมเนี่ย อู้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  ผักผักผัก วุบนี่ โอ้ยอู้ อู้ผลักเองล้มเองอู้เอ้ยอย่าลุก เอ้ยลุกเลยลุกเลยเอาเอาเอา คุณเมาเหรอครับ เอ้ยอย่าเตะขาตู้เอ้ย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  ตัวจงละลายเอ้ยมันโดดได้ด้วย มานี่มานี่มาหาตูนี่มาหามาหาเออหันมาหันมา หันมาเอาไปไหน เอ้ยเพื่อนโอ้ยอย่าคิดสั้นเพื่อนเดี๋ยวช่วยเอ้ยเย้ยูฮู ชนะแวว <laughs> ทือแล้วเราจะอยู่ทำเพื่ออะไรกันโดนลงไปด้วยดิ